28,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ นี่กระจังหน้าแต่งสวยๆ สีแดงมีไฟในตัวด้วยนะคะ ฝากระโปรงแต่งนะคะ นี่เลยมี roll bar หลังแต่งของ Outlander ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 4 จุดอันนี้แม็กไลเนอร์ใหม่ปะเนี่ย ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกเลยกว้างๆกางแขนได้สุดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถมาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากผ่อนถูกด้วยนะคะ ราคาดีเวอร์สวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มกับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger 2.2 XLS ปี 2022 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคนแค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะ นี่กระจังหน้าแต่งสวยๆสีแดงมีไฟในตัวด้วยนะคะ สว่างสว่างเลยฝากระโปรงแต่งนะคะ ไม่ใช่ขาวดำดำแดงสวยๆนะคะ แล้วก็ไฟหน้าใสๆเลยนะ มีที่ครอบไฟมาให้ด้วยนะคะโปร่งซุ้มล้อแต่งแม็กเดิมๆสวยๆนะคะ กระจกเป็นกระจกพับมือมีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะ และคันนี้สีเดิมๆเป็น open cab นะคะเป็นโออุ้ย ตลกตลกเป็น open cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆนะคะขนของขึ้นลงได้สบายบอกเลยนะแล้วคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะ สีเดิมๆไม่มีทำมาแน่นอนทุกคนเนาะทุกตัวเนียนกริบไม่มีรอยประแจไม่มีรอยแกะเลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปมีแต่คุ้มนะ แค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะ นี่เลยมี roll bar หลังแต่งของ Outlander ด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วแล้วก็ตรงนี้สวยๆเลยนะ สีเดิมๆสวยๆ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 4 จุดมีกันชนนะคะ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันดีกว่า ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ ช่วงล่างแน่น ๆ เลยนะคะ มียางอะไหล่มาให้ครบนะคะ แล้วก็มีข้อไฟหน้ามีข้อไฟท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูแม็กไลเนอร์กัน โอ้โหอันนี้แม็กไลเนอร์ใหม่ปะเนี่ยโอ้โหสภาพดีมากนะคะสวยๆรอยแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะ บอกเลยไปเลย <laughs> บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะ ใครได้ไปนะ จริงๆอะตัว roll bar หลังเนี่ยไปติดเองนะ ก็หลายตังค์อยู่นะคะ แต่เราอันนี้เราติดให้ไม่คิดตังค์นะคะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คด้านนี้กันก่อนนะคะ ฝั่งนี้ วันนี้ทุกคนมีโปรโมชั่นด้วยใครที่ดูถึงตรงนี้อยู่ยังไม่ทักแชทมาอีก นี่เม็ดอาร์คทุกเม็ดนะคะเดิมๆจากโรงงานน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดสติกเกอร์มอกเดิมๆโรงงานบอกเลย ชุดเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบเลยนะอยู่ด้านนี้นะคะ เป็นไงล่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกเลยกว้างๆกางแขนได้สุดนะคะเบาะแคบเป็นเบาะหนังสภาพดีเบาะหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีไม่มีขาดเลยนะคะคันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ มีใบระบุราคาชัดเจนนะ รุ่นเอยอะไรเอยแล้วก็เล่มพร้อมทุกคันนะคะ ใครมาซื้อสดฟรี VAT ไม่เก็บ VAT นะคะ นี่ลิ้นชงลิ้นชักนะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าใสๆนะ พี่ๆสวยแล้วก็ด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนกริบเลยนะ ที่ใส่แว่นมีมาให้พร้อมนะคะ ไฟติดทุกจุดไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ อุ้ยหนู จะแกะแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ได้แกะเลยนะคะ ไฟติดทุกจุด ข้างหน้าเป็นกระจกตัดแสงได้นะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้ทุกคนบอกเลยว่าไมล์น้อยด้วยนะคะ มาอยู่ที่ 28,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะ คุ้มใครได้ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เรามาดูตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า บอกเลยว่าสวยมาก เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาคลาสเรามาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะ สวยๆนะคะพี่ๆบอกเลยไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เห็นไหมรอยตรงรอยแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะน็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิมอันนี้จะเป็นระบบโช้คอัพนะคะ เปิดปิดได้สบายเลยนะคะหนูชอบมากทางเราเป็นถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะภายในเดือนนี้นะฟอร์ดชุดแต่งจัดเต็มไมล์น้อยแบบนี้นะคะ เอาไปเลย 49,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจฟอร์ดสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี4เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok 2ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2